สวัสดีค่ะ รถน้องเบียร์ลำเพลิน Official พี่น้อง รถพี่ฮอสตี้ พี่ฮอสตี้ สวัสดีพี่เปียวครับ
ถึงตอนไหน
มาตั้งแต่บ่าย 2มาแต่ ระยองพู้นเดะ
เหมือนกันนี่มาบ่ายโมง
ป๊าด
เพื่อนเพื่อนสาวมา ใช่ไหม
ใช่
ที่มองไม่เห็น
แต่ตาสั้นเหรอ
เราไปทำเลสิก
เอาคุณพระ
เลยต้องเขารอเวลา
เพิ่งรู้เดะนี่พี่น้อง รถพ่อการไชค่ะ โอเคจ้ะ รถพ่อการไชค่ะพี่น้องคะ แล้ว น่าจะได้100คลิปแล้วค่ะมื้อนี้ มาค่ะอีพ่ออีแม่ อยู่ที่อ้อมน้อยท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายไม่มีฝนนะคะวันนี้ แจ้งจ่างป่างค่ะ แจ้งจ่างป่างเลยค่ะ อีพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวไปจ้ะพ่อ เอาคือมียามีหยัง แกเจ็บคอพี่น้องคะหวัด เป็นหวัดเป็นไอกันทั่วหน้าเลยค่ะช่วงนี้ เพิ่นไปไสเบิดล่ะคือบ่เห็นผู้ หนูไปหากวนคนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หนูไปหาทำการกวนก่อนค่ะ เอ้า อิหยังคือสอดพี่บัดนี้
ฟองสองน้ำก็มีชู
โอ้ย สวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยทุกระบบเตรียมพร้อมแต่งหน้าขึ้นแสดงหมดค่ะพี่น้องคะตอนนี้ ขนทีมขนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต้นหลายอยู่ไสล่ะค่ะพี่น้องคะ อันนี้เต็นท์พ่อโจ อันนี้ อีพ่ออำนาจพี่น้อง แม่หวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ โอ้โฮ ตอนนี้ แม่หวัดดีค่ะ <laughs> ย้านบ่ได้คลิป <laughs> ป๊าด แผนกจัดผลไม้
ย่าจะนางสาย
นั่งเต้น
เห็นข้างหลังนึกว่าแม่บอย
เปลี่ยนสุดอยู่เต้นอยู่
พี่น้องคะ
สิไปเปลี่ยนสุดอยู่เต้นดอก
ของไหว้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปย่างชมเต็นท์หล้าอยู่ไสล่ะคะพี่น้องคะ อืม ว้ายตกน้ำตกน้ำโอ้ยนี่โอ้ยบ้านผู้ขาจ๊ะเอ๋ป๋อมแป๋มโอเคเจอบ้านตัวเองแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่อังเปาครับ
ครับกำลังหาบ้านเจ้าของอยู่
บ้านหลาล่ะเนี่ยเก็บบ่เห็น
อาจจะอยู่ฝั่งนั้น
เจ็บคอค่ะพี่น้องเริ่มเป็นไข้แล้วล่ะค่ะลองได้บ่น้อมื้อนี้พี่น้องแต่ก็สิเต็มที่แน่นอนค่ะจบคลิปนี้อีหล่าก็สิไปหาพักเสียงค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ
แอดแอดก็เลยสวย
ทำความเคารพท่านประธานสวัสดีค่ะดิฉันมาจาก
สวัสดีค่ะ
อีแร้งคอคำค่ะ
มันจะเลย
มาลงพื้นที่หลังเวทีค่ะ
ไปไหนมา
มาแต่งงานเมื่อคืนนี้เลยค่ะกินข้าวไปค่ะคุณพี่
ยังเลยเพิ่งจัดของเสร็จบ้าง
ปกติหลังกล้องจะเรียกคุณแม่ค่ะแต่หน้ากล้องเรียกคุณพี่ร้องเพลงให้ฟังแหน่
วายสภาพบว่าง
เสียงม่วนแฮง
ยัง
พี่น้อง
บ่มีเสียงค่ะ
มีค่ะพี่น้องค่ะหนูจะเว้าให้ฟังพี่คนนี้พี่เขาอยู่กับหนูอยู่รัตตะเสียงเลาม่วนม่วนพี่น้องค่ะแต่เลาอั่นบ่ร้องเพลงเลาเป็นจั่งใดคือบ่ร้องเพลง
บอ
คือบ่สมัครนักร้อง
มันหลายโพดนักร้องมันหลายโพดจะไปยืนมองไหนคะ
สักเพลงสิเพลงลูกทุ่ง
อ้าย
เร็วๆคุณแม่
แดนเซอร์แห้งหลายค่ะ
เออแดนเซอร์แฮงล่ะเอาดูแม่นิดนึงให้เป็นบุญหูแหน่
เอาเพลงยังคะ
เพลงก๊อตจักรพันธ์ได้ไหม
เพลงยังเกาะ
เพลงเพราะรักคุณได้ไหม
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ ถึงจนหัวใจว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
เออ
บอเสียงบ่มี
ติดลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่
บ่ติดบ่เหลือ
หุย
บ่ติดดอก
ร้องอีกเพลงสิเพลงอะไรนะคุณได้แต่ใดมา
ต้นยังเกาะ
ถาม
ถามจริงๆคนดี ว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา
อืม
เป็นสูตรผสมของแม่และพ่อ หรือการปั่นหล่อจากเทวดา เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวนักร้องที่ร้องเขาจะตายก่อน
แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำ <chuckles> แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโอนะครับ อยู่ตอนวันปีนี้สังกัดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ปีที่สอง
ปีที่สองครับปีไม่ปีที่สองสิมันเข้าเข้าออกออกบ่อยอยู่ที่เนี่ย
โอ้ย เมื่อวานดีแท้พี่น้องค่ะ
อีหลี
ฝากพี่โอคุงด้วยนะคะคุณ
ครับฝากด้วยนะครับ
อันนี้นะคะ เวลาอยู่หลังฮ้านก็จะเทรนหนูเธอต้องสองอย่างนี้นะเอง
แมน เราต้องเทรนกันทุกคน
ยม ยมยังไงนะ
ยมมาบานเจ้าข้า
มาขาเหย้าเถอะพี่ เอา ท่านนี่เป็นนักดนตรีป่ะคะ
เอาดนตรีไง ทางนี้ทำดนตรีไง
นักดนตรีอ๋อ เลิศค่ะ เลิศ นี่แหละคู่สร้างคู่สมค่ะ
แมนฝ
ตอนแรกก็คู่สร้างคู่สม ต่อไปคู่เวรคู่กรรม
ากน้ำเด้อฝากโอคุงด้วยนะครับผม
ฝากเบิ่งแยงเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับโอคุงลำเพลิน Official นะครับ
โอเคค่ะ ฝากช่องพี่โอคุงเอามาเปิดดูซิ
โทรศัพท์ล็อกอยู่
อุ๊ย
อายเพิ่น
อุ๊ย คุณพระคุณเจ้า คุณแม่มีช่องไหมคะ
มีครับ ช่อง
โอ้ว่าแม่นมีคุณแม่ อันนั้นคุณพ่อ
อันนั้น ก็เลยสับสนมันจะผู้ใดเป็น
เออ อันนี้คุณพ่อ อันนั้นคุณแม่
ฝากช่องด้วยนะครับ เจล่ะ นี่ครับพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้องคะ ฝากอีบอยแม่กดติดตามได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พี่แท็กเตอร์ Official นะคะ
ฮอนฮอนฮอน
ชื่ออย่างกับโอคุง
โอคุงลำเพลิน Official ครับผม
เจอเลยค่ะโอคุง
ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ปีหน้าจะร้องเพลงแล้ว
บ่ได้พี่น้องค่ะเป็นตาคือบ่ค่ะพี่น้อง
ปีหน้า ลาวงการแดนเซอร์แล้วปีหน้า
ร้องเพลงสปอนเซอร์
เป็นตะคืออยู่
โซ
พี่น้องคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ เสียงเราม่วนบ่พี่น้องค่ะ เป็นตาได้เป็นนักร้องบ่แต่ว่าหนูว่า
แมนเป็นนักร้องได้อยู่บ่
ผ่านอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
อะไรนะเชอร์มีน
เชอมินต่อปลั๊กมายืมต่อปลั๊กเนี่ยเธอต่อจากเชอมิน
บ่ม่วนบ่
แต่วันใดเชิดอีกนะ
มื้อนี้เราแสดงแต่เว็นค่ะพี่น้อง แสดงแต่เว็นค่ะ ประมาณ6:30ทุ่มหนึ่ง
แมน
ปอมแปมก็สิ
แล้วก็เลิกสัก4 ทุ่มเนาะมื้อนี้
อุ๊ย เลิกเที่ยงคืนครึ่งค่ะมื้อนี้เที่ยงคืนครึ่ง
เอาบ่
เนาะเที่ยงคืนขึ้นช่วง
ใช่ค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะหลายๆ
ประมาณไม่เกินตี 1โอเคค่ะ ขอบคุณพี่โอคุงนะคะ
ขอบคุณครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
มันๆปังๆครับผม
โอ้ยคือซูมคักแท้
เอาถ่ายรูปดู 1 2 3นักร้องคนนี้ โอ๊ตแดนเซอร์คนนี้ร้องเพลงได้นิดหน่อย นักร้องคนนี้เต้นขอบคุณค่ะ
ครับแม่